เอามีลำท่านี่เหรออ้าวเราหมุน เราไม่ต้องไปทำอย่างนี้เราทุกผู้หญิงเอาผู้ชายหมุนอย่างนี้ หมุน
เอาเพลงนี้ก็แล้ว
อันนี้เพลงอะไร
กำลัง
กำลังสไตล์อ้าว โอเคอ้าว
โอ้ ห้าพัน
อ้าว
ถ้าเปิดเครื่องของพ่อเขาน่ะจะลำโพงมันใหญ่เลยเขาจะต่อลำโพง
ลงลงลงย่อลงเอาขึ้นขึ้นขึ้น อ้าว
จะเจ๊งซะก่อน
อ้าว อ้าว เอาลงมือลงเอามือสูงเอามือต่ำมาข้างหลังมือสูงไปข้างหน้า เอาวิ่งไปวงกลมวิ่ง วิ่งลงจังหวะให้ลงจังหวะ อ้าว
ต่อแถว
จับมา
ต้อง
ต่อแถวอ้าว
โอ้ย
เมื่อกี้เราทำท่าไงนะ อย่างนี้ใช่ไหม กระทืบเท้า
จำได้แล้วค่ะ
คนละข้าง ต้องให้ข้างเดียว
เก่ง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 มากเก่งมาก
ท่านี้เขาชอบเวียง
อ้าวท่าเวียงเวียง เวียงเขย่าตัว
ทำอย่างนี้ลูก
เออ เออย่อย่อลง
พูดไม่เอา
ขึ้นไม่เอาเมื่อยเหรอ ชึบ มันไม่ตกยังไม่จบเหรอ
ยัง
เต้นไปเรื่อยๆนะลูกนะ